เจริญธรรม เช้านี้ เมื่อเราได้ตื่นลืมตา นับว่าเป็นความโชคดีที่เหมือนตื่นฟื้นจากความตาย เพราะไม่มีใครทราบว่าเมื่อคืนที่นอนหลับ เราจะได้ตื่นเช้าหรือไม่ตื่น เมื่อวันหนึ่งเดินทางมาถึง เราจะต้องตื่นมาอาจจะต้องพบกับคนที่หน้าตาเหมือนกับเรา และเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเสียที เมื่อซากศพอยู่ที่นี่ ถ้าหากจิตของเราได้คุ้นเคยกับพระรัตนตรัยจนชิน การเดินทางที่จะต้องไปเพียงลำพัง คงไม่น่ากลัวนัก วันนี้หลายคนที่สร้างบาปสร้างกรรมด้วยความรู้สึก ต้องการรักษาน้ำใจของเพื่อนฝูง แต่สุดท้าย คนเหล่านั้นก็ไม่ได้ตามเราไปเลย คนเหล่านั้น ทิ้งเราไว้เบื้องหลัง และที่ที่เราจะไป ก็เป็นที่ที่น่ากลัว เพราะไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าที่ที่ไป จะเป็นที่ที่ต่ำหรือที่ที่สูงประการใด แต่หากวันหนึ่งเรามีโอกาสได้กลับมา อย่าได้ลืมว่า ทุกคืนที่เรานอนหลับตา วันหนึ่งเราจะต้องนอนหลับตาย และเมื่อเราได้กลับมา ก็เหมือนกับการได้ฟื้นตื่นจากตาย คือการตื่นตอนเช้าของทุกวัน อย่าลืมที่จะสร้างจิตให้คุ้นเคย กับคำว่าพุทโธ นะโมอิติปิโส เมื่อตื่นเช้าของทุกวัน จะลืมตาหรือยังไม่ลืมตาเมื่อรู้สึกตัว ให้ปากท่องนะโมตัสสะ หรืออิติปิโสให้ได้ ให้จิตคุ้นเคย กับพระเข้าไว้ และวันหนึ่ง เมื่อการเดินทางไกลของเรามาถึง จำเป็นต้องใช้เป็นอย่างยิ่ง วันนี้จึงบอกกับท่านทั้งหลายว่า เมื่อชีวิตของเรา วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของวันที่เหลือในชีวิต การที่สร้างความคุ้นเคย กับสิ่งที่ดีไว้มากๆ พูดดี คิดดี ทำทุกอย่างให้ดี ด้วยกายวาจาใจ เมื่อถึงวันตายไม่ต้องไปขอขมา และไม่จำเป็นต้องอโหสิกรรมให้ใคร เพราะเราก็ไม่เคยยึดมั่นถือมั่นในการที่จะโกรธใครนาน วันนี้จึงบอกกับท่านว่าเมื่อวันที่เราต้องเดินทางไกลเพียงลำพัง นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง การเดินทางไกลของเรา และเมื่อมรณะภัยเดินทางมาถึง ไม่มีใครทราบ ว่าเรา จะได้ใช้ภาพนี้เมื่อไหร่ อาตมาติดภาพนี้ มาสิบแปดปี ไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นวันที่ต้องได้ใช้ ขอเจริญพรทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ตั้งใจอยู่ในศีลธรรม อนุโมทนา